มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับ เรายังคงอยู่ในเกม Division 2 กันอยู่นะครับ ถึงเวลาที่เราได้ช่วยตัวประกันคนที่ สาม แล้วครับ ใกล้แล้วใกล้จะครบแล้ว เธอคนนี้มีชื่อว่า LAUREN FONG ครับ ผมขอเรียกเป็นอาฟงแล้วกันนะครับ เธอเป็นผู้หญิงนะ แต่ในช่วงนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าหากว่าเห็น เอ็กซ์ พี ของเราขึ้นเยอะไม่ใช่บั๊กครับ ช่วงนี้เขาให้ เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ จนถึง สิบล้านห้าแสน หรือประมาณ สิบห้า เลเวลครับ ก็เป็นอันว่าจบครับ ก็ เอ็กซ์ พี ก็จะกลับมาเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะไปช่วยเธอนะครับ ก็มาให้ information ของเธอสักนิดหนึ่งนะครับ ระหว่างทางจะเล่าให้ฟังสลับกันไปกับการทำภารกิจเนาะอ่ะ คนกลางก็คือมาริซิงครับ อ่ะมาดูข้อมูลของ LAUREN FONG กันก่อนครับ เธอคนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ แมนนี่เองเนี่ยนะครับ แมนนี่โอเทกาเป็นคนพาเธอมาครับ กับอแมนดาวีคสองคนนี้ก็เป็นแฟนกันนะครับอแมนดาวีคและLAUREN FONG มาอยู่ที่ Castle Settlement นะครับ มาอยู่ที่นี่ก็ให้ทำงานทำการเหมือนคนอื่นๆทั่วๆไปครับ แต่เธอคนนี้จะทำงานในส่วนของการประมงครับ จริงๆแล้วเธอก็ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ จนถึงนาตาย่านะครับ จับตัวไปที่ White House ครับ ก็เหลือแต่ อแมนดาวีคนี่จะอยู่ยังไงอแมนดาวีคนี้เธอเป็นคนหูหนวกครับจะได้LAUREN FONG นี่แหละครับ เป็นคนคอยช่วยเหลือทำภาษามือ มาที่ภารกิจแรกของเราครับ ตี Control Point ครับ ที่มีชื่อว่า Foreign Cane ครับ อยู่ด้านขวาบนจาก White House นิดหน่อยครับ ช่วงนี้เราจะต้องปะทะกับ Black Truck ครับ มาเยอะหน่อย ก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับภารกิจพวกนี้เพื่อนๆก็เล่นกันอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผมก็ลองดูครับฮิโรอีห้าไดแล้วมาดู เอ็กซ์ พี คูณสองจะเป็นเท่าไหร่ครับ เรียบร้อยหนึ่งล้านหกแสนครับ เยอะจริงๆ ช่วงนี้ก็ฟาร์มกันนะครับ จะได้เร็ว เผื่อจะได้เก็บชุดเก็บอะไร หรือว่าจะทำ season ก็จะได้ครบร้อยเร็วๆ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจของตี Control Point เสร็จแล้วเราก็จะไปจุดถัดไปครับ นั่นก็คือตี bounty ก็จะสลับกันไปอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆตี Control Point เสร็จแล้วก็อย่าลืมแวะ supply room เราก็มาเปิด bounty ครับ สัญลักษณ์ Manhunt ครับ India One ครับ ตัวนี้ครับ White Cat เสร็จแล้วก็ Activate แล้วก็เดินทางต่อได้เลยครับ กลับมาที่เรื่องของอาฟงครับ อาฟงและอแมนด้าครับ ตอนที่เขาอยู่ในคาโซ่ครับ เธอสองคนก็ช่วยมะลิครับทำฟาร์มเลี้ยงปลา อืม เลี้ยงปลา เดี๋ยวตอนท้ายไปดูครับ ฟาร์มปลาเป็นยังไง ก็ช่วยเหลือกันครับ <laughs> แล้วก็อแมนด้าเป็นคนออกแบบไอเดียถังหรือว่าจะทำเป็นบ่อปลา นั่นแหละครับ ถังตรงนี้ก็เอาของเก่านั่นแหละครับ มาปรับปรุงมาปรับแต่ง แล้วก็ทำเป็นบ่อเลี้ยงปลา อามันด้านี่ก็ได้เครดิตนี้ไปครับ เสร็จสิ้น Bounty เราก็จะไปต่อที่ Control Point ครับ เอ็ม แอล เค Memorial Control Point ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแบบข้ามเลข พี ไปนิวยอร์กเลย ก็จะมี Submission อยู่นะครับ ข้างหลัง Control Point ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสมุดนะ เราก็จะมาทำภารกิจเหมือนกัน ตอนนี้ก็ต่อสู้กันไปครับ เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจครับ Control Point เอ็ม แอล เค Memorial Library ตัวถัดไปครับก็จะเป็น Bounty สลับกันไปสลับกันมาสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นครับ ไม่มีเซอร์ไพรส์ใดๆ เล่นตามปกติ Bounty ก็วิ่งตามปกติ แต่เพียงแต่ว่าเป็นที่ที่เราไม่ค่อยไปครับ เพราะไม่มีจุด fast travel ครับ อยู่ไกล เดินไกลหน่อย อาจจะไม่คุ้นเคยนะ ก็ต้องเดินไปนิดนึง เสร็จแล้วก็เปิดภารกิจเรียบร้อยครับ เป็น Bounty ก่อนที่เราจะเจอกับศัตรูตัวสุดท้าย
That's the target, agent. North of the District Union Arena. You got the target. Nice.
เรียบร้อยสำหรับ bounty ครับ เราก็จะเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับ ภารกิจสุดท้ายของเราอยู่ที่ District Union Arena ครับ ก็เปิด bounty เหมือนเดิมครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ฟังครับ ในช่วงที่ตัวประกันของเราทุกคนนะครับ กลับมาแมนนี่เขาก็จะสัมภาษณ์ครับ สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาแมนนี่ถามว่า ทำไมต้องช่วยเหลือพวก Black Tusk ด้วย เฮ้ย แปลกๆนะอาฟงก็ตอบว่าไม่ได้ช่วยเหลือ เพียงแต่ว่าเขาถามอะไรมา เราก็ตอบไปตามวิชาการเท่านั้นเอง อืม แมนนี่บอกว่าทำอย่างนั้นไม่ได้นาตาย่ามันมีกลยุทธ์แปลกๆครับ แต่ละคนที่กลับมานะครับ ชื่นชมแบ็คทักเป็นคนดีทุกคนนะครับ แมนนี่ก็เลยถามต่อครับ แล้วมาลิไปไหนครับ มาลิก็ไม่เห็นเหมือนกันครับ อยู่ๆก็มีหน่วยแพทย์มาพาตัวไปฮะหน่วยการแพทย์พาตัวไป เอ๊ะ ยังไงแล้วเนี่ย อ่า น่าติดตาม ไม่เป็นไรครับ พอเราจบภารกิจที่ District Union Arena ก็อย่าลืมกลับมาที่คาโซ่ครับ แวะมาหาเธอครับ อาฟงของเราครับ เห็นบ่อเลี้ยงปลาอยู่ข้างหลังไหมครับ ไม่ใช่บ่อสิ ต้องเรียกว่าถังนี่แหละครับ อแมนด้าและอาฟงช่วยกันเป็นคนเลี้ยงดูครับ ช่วงนี้ผมต้องเปิดซับไตเติลช่วยครับ เผื่อจะได้ ช่วยดูเนื้อหาเพิ่มเติมเผื่อเพื่อนๆสนใจ
Thanks for bringing me home, Agent.
ทีนี้เพื่อนๆก็ไปลุยกันเลย
Amanda and I will keep the fish farm going.
นะครับ สาม Bounty สอง Control Point เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี